บ้านหนองบัว ตำบลวังหิน อำเภอเมือง จังหวัดตากครับ เกี่ยวกับสวนเศรษฐกิจพอเพียงครับ ในสวนก็จะปลูกพืชพันธุ์ไม้หลายๆอย่างครับ แต่ที่โดดเด่นนั่นก็คือมะละกอครับ มะละกอ มะละกอครับ ส่วนมากเป็นพันธุ์ฮอลแลนด์ ไปตามผมมาครับ มีมะรุมด้วยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีมะรุม มีพันธุ์มะละกอ แต่โดยเฉพาะพันธุ์มะละกอก็จะปลูกเป็นแปลง เป็นเศรษฐกิจพอเพียงครับ นอกจาก กินด้วย ขายด้วย นะครับ ถือว่าเป็น พืชผักที่ว่าเสริมสร้างเศรษฐกิจให้กับ ครอบครัวครับ ปลูกเป็นแปลงอย่างนี้ก็สวยดีนะครับ น้ำไม่มาเหรอครับ
น้ำน้ำชลประทานรู้สึกจะไม่สูบให้กันเลย เอาน้ำในบ่อ ใช้ไปก่อน
นี่มะละกอฮอลแลนด์ต้น ต้นเตี้ยครับ แต่ลูกนี่รับรอง สวนเศรษฐกิจพอเพียงครับ มีมะละกอ มีมะรุม แล้วที่สำคัญ พระเอกของสวนนี้ก็คือ ผักขะแยงครับ เป็นแปลงยาวเลยทีเดียว เดี๋ยวสักครู่เราเราจะ ตามติดไปครับ ส่วน มะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ครับ ลูกดกครับ
พ่นยาแล้วมันจะเสียเลยนะก็
ลุงเจ้าของสวนบอกว่ามะละกอเนี่ย
พ่นยาหญ้าไม่ได้
มะละกอก็ไม่ได้บำรุงอะไรมากมายก็ส่วนมากจะดูแลในเรื่องของ
น้ำไม่ได้
หญ้าของน้ำ ปลูกตามธรรมชาติจริงๆครับ ดกแบบธรรมชาติจริงๆ
แล้วมันที่เห็นนั้นเป็นมันนก ที่มีเข่าอยู่นี่
ครับ นี่แหละครับมันนกอ่ะ
ครับ เหมือน
แล้วก็พืชตอนนี้ครับ มีมันนก
เออ
อ๋อจะเป็นแบบนี้เหรอ
มีลูกแบบนี้แล้วเราก็เอาลูกมันไปปลูกอีก
เออผมเคยกินตั้งแต่เด็กครับ ที่สามารถมันจะขึ้นตามต้นมะมะพร้าวต้นไม้อะไรเนี่ยครับ
เออ ต้นไม้ อ่า อันนู้นหัวโน้นจะเป็นมันสีอันนี้มันนก อันนี้หัวมันจะยาว
ใช้ทำอะไรบ้างครับ
ใช้ พวกแกงเลียงแล้วก็ไอ้แกงส้มนะแล้วก็มาบวชทำของหวาน
ทำของหวาน อ๋อ
ได้
อ๋อ
เป็นพืชธรรมชาติ
ครับผมอยู่กับลุงอะไรครับ
สังเวียน
อ๋อ คุณพ่อสังเวียนนะครับ
ครับ
นี่บ้านหนองบัว อยู่อยู่ใกล้ๆนี่
แล้วมะกอกทำไมต้นมันเตี้ยดีจัง
เที่ยครับพันแลนด์มันจะไม่สูง
นอนดูมันนกนอนเห็นปะ มันจะจะขึ้นตามเครือตามเถาเนี่ย
เขาเรียกมันนกเหรอ
เออ
มันนกเนี่ยเวลาปลูกเราก็อันนี้เราไปไปปลูก
รับเอาไว้ไว้แกงไว้อะไรได้ครับทำของหวาน
เอาหัวมันแกง
นี่นอนเนี่ย
หัวมันจะใหญ่เท่าแขนเท่าอะไรเนี่ย
นี่นี่ขายยังไงครับ
ฮะอันนี้ไม่ขายปลูกไว้กินในครัวเรือน
แบบนั้นถ้าคนมาซื้อ
<laughs> ยังไม่เคยเพิ่งจะเริ่มปลูกอยู่
เนี่ย มันนกอ่ะ
นี่
อันนี้จะเอามาจากภาคอีสาน
เขาเรียก
อ๋อ
แถวสุรินทร์ พันธุ์มันนะ
แต่ก็สามารถที่จะปลูกเป็น เป็นรั้วเป็นอะไรได้นะครับ
ได้ได้
สวย
แต่ดินต้องเป็นดินร่วนซุย
เออแต่ต้องมีโครงไม้โครงอะไรให้มันเกาะมันจับขึ้นนะครับ
มันเกาะ
นี่ไงผักขะแยงเออผักขะแยงนี่สวยนะ
แล้วก็แยง
ทำไมมันต้นใหญ่ขนาดนี้ล่ะครับ
เออ มาดูผักขะแยงกันครับเออผักขะแยงผักขะแยง ผักขะแยง อืม
สวยมากเลย
เออฮะ
ต้นเกือบเท่านิ้วมือเลย
นี่ปลูกนานยังผักขะแยงครับ
อ๋อปลูกเมื่อต้นเมื่อเนี่ยเมื่อเดือน ไอเดือน ก่อนกรกฎาคมมิถุนา
นี่เราไปขายเองเหรอครับหรือว่ามีคนมารับ
อันนี้ก็มีแม่ค้ามารับ
อ๋อ
ก็จะขายเป็นกิโลก็อยู่
อ๋อที่แม่ค้าขายที่ ขายที่ตลาดนัดคลองถมทุกวันมันผมก็ถามนี่นี่ผมถึงตามมาเนี่ย ก็ว่าแถววัดเขาลาน้ำแหละ
อ๋อ โอ้ใช่แล้ว มีที่เดียวเจ้าเดียว
ครับผม
มันเหมือน
เออก็มีมีผู้หญิง
เหมือนอีสานพัดถิ่นอะ เราไปซื้อเข้ามามัดละสิบบาทเนาะแล้วเราก็ไปทำเอา
โอ้โห เยี่ยมเยี่ยม
ทำแล้วก็ขยาย
มีที่นี่ที่เดียวเหรอครับที่ปลูก
ก็แค่หมู่บ้านนี้ตำบลนี้ก็เหมือนจะมีนี่ที่เดียวไม่เห็นมีใครปลูกเลย แล้วว่าคนอีสานก็น่าจะกระจายไปอยู่ทั่วทุกจังหวัดแล้วเราก็ปลูก
เออสวยครับสวยสวยสวย
ในตลาดมันก็ไปได้เลย
ใช่ครับแถววังเจ้านี้แถว
แต่บางเจ้าเขาไม่ค่อยมีขาย
นี่ครับผักขะแยงครับ
เดิน
คนอีสานจะเยอะครับแถวอะไรนะบ้าน
ไม่น่าเชื่อว่าจะมี
เด่นวัวเด่นคา
อยู่ที่บ้านหนองบัว
ใช่ครับบ้านทุ่งกงเนี่ยที่นี่นะมีแต่คนอีสานทั้งนั้นเลย
ทุ่งกง อันนี้ถ้าออกดอกแล้วเดี๋ยวเรา
บ้านหนองบัวอำเภอเมือง
เราจะตัดตัดแล้วไปตากแห้ง ตากแห้งครับเป็นถนอมอาหารไว้ใช้ฤดูแล้งได้
จังหวัดตากครับ นี่
แล้วต้นเขาจะตายไหมครับถ้าเขาเป็นดอกแบบนี้แล้ว
เนี่ย เป็นต้นมันจะมันจะตายเดี๋ยวจะตัดหมดให้มันแตกใหม่
อ๋อครับ
เพราะคนอีสานนี่เขา
แต่หอมนะครับ
เขาเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเขาจะ
หอมดี
ตัดตากแดดขายเป็นกิโล
แล้วนี่เราได้ใส่ปุ๋ยไหมครับเนี่ย
ไม่ใช่อะไรเลย
โอ้เรา
อ๋อไม่ใส่ปุ๋ยไม่ไม่อะไรเหรอครับ
ธรรมชาติ
ปลูกแบบธรรมชาติแต่ทำไมมันสวยขนาดนี้
น้ำลง เอาน้ำลงมาใส่มันอย่างเดียว
เช่นดูต้นมันไม่ใช่
เออ
ถ้ามันขึ้นนี่มัน
สวยครับเนี่ย
จะระดับเอวเลยนะเนี่ย
ดูนี่สิครับ เออผักขะแยง
นี่มันจะไปเอาไปลงข้างหนองบัวตรงนู้น
สวยเนาะ
เด็ดเลยเด็ดหอมดูเลย เด็ดได้
นี่นี่ก็คือแปลงนาเศรษฐกิจพอเพียงครับ มีต้นมะละกอ มีมะรุม มี นี่เรียกอะไรครับ ลืมแล้ว
มันนก
<laughs> มีมันนก และพระเอกงานนี้ก็คือ นี่อยู่กับลุงสังเวียนครับ อยู่กับคุณพ่อสังเวียน
ไล่
ผักขะแยงครับ ผักขะแยงไม่ทำอะไรได้ครับตอนนี้ครับ
ส่วนใหญ่จะใส่ไปแกง
ไปแกง ไปใส่ห่อหมก
แกงหน่อไม้ห่อหมกแล้วก็
ไปกินสดก็ได้
กินสดก็ได้แล้วก็ เอาไปแกงปลาต้มปลา
ลุงเชนตรงเนี้ยสวย ยังยังไม่เป็นดอกเลย
ครับผมใส่ต้มปลา ก็อร่อยครับ
ตรงเนี้ยสวยยังยังไอ้นั่นอยู่เลย
ถ้าตัดแล้วก็จะแตกใหม่แบบนั้น เวลาเก็บก็ใช้เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเลยแล้วก็มัดเลย
ครับผม
เอาไปส่งตลาดได้
แล้วส่งยังไงครับ
ส่งนี้มัดมัดละสามบาทมัดเท่าว้องมือนี่
อ๋อ
สิบมัดก็สามสิบบาท
ครับผม
วันหนึ่งถ้าเราได้สัก ยี่สิบมัดนี่ค่าน้ำค่าไฟเราพอแล้วเดือนหนึ่ง
ครับผม โอ้สวยดีนะครับเนี่ย
<laughs> ปกติไม่ปล่อยให้ออกดอกนี่มัว ติดเชื้อไม้แทงเท้าป่วยอยู่สามสี่เดือนเพิ่งจะเริ่มออกงานได้เนี่ย
อ๋อ อ๋อเขายังชั่วเลยใช่ไหม
ครับดีขึ้น
มันนั่นดีครับ ก็ไม่ต้องดูแลบำรุงอะไรมากส่วนมากจะ
ธรรมชาติยาครับ
ส่วนมากจะหญ้า แล้วก็มีน้ำ
ยา น้ำ แค่นั้นเองยาฆ่าแมลงไม่ต้องเลยแมลงไม่มีกวน
ปุ๋ยโค้งปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกใส่บ้าง
อ๋อครับ
เป็นขี้วัว
เออเออตัดแบบนั้นเนาะ
แล้วก็แกลบ ปกติทำเตี้ยนี่ลกหมดไปแล้ว
ครับผม ก็สวยดี
ฝั่งเนี้ยสวยยังไม่มีดอก
ถ้าจะถ่ายแปลงยาวๆก็ต้องไปยืนทางโน้น
นี่ครับ ไร่ผักขะแยง
ลุงเชนยืนตรงนี้ถ่ายไปยิงไปนู่นเลย
เออถ่ายทางโน้นมาก็ได้ถ้าจะเอาแสง ถ้าถ่ายย้อนแสงทางนี้ไป
ครับนี้ก็คือ สวนผักขะแยงครับของสวนของคุณพ่อสังเวียนนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงในสวนก็จะมี ต้นกล้วย มะละกอฮอลแลนด์ มันนก มะรุม หลายๆอย่างเหมือนกันครับ ปลูกผสมผสาน แต่ก็แบ่งสัดแบ่งส่วนกันดีเหมือนกันครับ นี่ก็คือสวนเศรษฐกิจพอเพียงของคุณพ่อสังเวียนบ้านหนองบัว อำเภอเมืองจังหวัดตากครับ ผักขะแยงครับ หอม <laughs> ผักขะแยง เหมือนกับชื่อเพลงเหมือนกันครับ วันนี้วิกมีเดียเก้าร่ำลากันไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณสวนเศรษฐกิจพอเพียงของคุณพ่อสังเวียนเป็นอย่างมากนะครับ วันนี้
สารมันไม่ต้นใหญ่
สวัสดีครับ
ต้นมันจะเล็กๆเองครับมันจะไม่
มันงามครับอันนี้มันงาม
มันจะไม่ขนาดนี้มันจะเป็นแบบเนี้ย